ถ้าวันนี้จะเป็นเพชรนะ เราต้องเป็น first circle ที่ดี โอเคไหมต้องเป็น first circle ที่ดี first circle ที่ดีก็คือ นะครับผมเอาคำพูดของพี่บุ้งมานะครับอันนี้มีครั้งหนึ่งมี guest ท่านหนึ่งมาพูดนะครับใน center ที่เมืองไทยนะครับเขาบอกว่า ถ้าเราอยากมี A เป็น downline เราต้องเป็น A ให้ upline ก่อน เพราะ สิงโตไม่เดินตามหมา คนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยก็จะไม่เดินตามคนที่ไม่เอาจริง นี่ไม่ใช่กฎของ แอมเวย์ แต่นี่คือกฎของเซเปียน เขาจะเดินตามเฉพาะผู้นำของเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเราถามตัวเราเอง เวลาเราสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราทำแล้วยังไม่มีคนตามมาสักทีเนี่ยเราถามตัวเอง เราเอาจริงหรือยังเราเป็นผู้นำที่เอาจริงหรือยัง เราจริงยังครับ เราว่าคนที่เอาจริงเนี่ยมาบัตบิยอนไหม เราว่าคนที่เอาจริงเนี่ยทำ15พันไหม เราว่าคนที่เอาจริงเนี่ยมาเรียนรู้ทุกครั้งไหม เราต้องเป็นคนที่เอาจริงก่อน ถูกไหมครับเราถึงจะ มีคนที่เอาจริงตามมา โอเคไหมเพราะนี่คือกฎของเซเปียน คนเอาจริง จะเดินตามคนเอาจริงครับคนเอาจริงไม่ได้เดินตามคนพูดเก่งคนเอาจริงไม่ได้เดินตาม คนหน้าตาดี <laughs> ถึงแม้พวกเราจะหน้าตาดีกันทุกคนก็ตาม นะครับ คนเอาจริงเขาเดินตามคนที่เอาจริงเท่านั้น โอเคป่ะ เพราะมันสัมผัสได้ <laughs> อย่างตอนผมเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะในตอนที่ผมเรียนปีหนึ่งนะไอ้เฟสยังไม่เป็นเพชรนะยังไม่มีตังค์อ่ะ เสื้อผ้าถูกๆนะครับมอมมอมแมมแมมแบบดูแบบ ดูแบบยังอันนี้อยู่เลยอ่ะนะครับแต่ผมทำให้คนเดินตามได้จำนวนนะครับจำนวนมากเพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่าเขาคุยกับผมเนี่ยแล้วผมเอาจริงเอาจังในแอมเวย์ผมเลือกแอมเวย์คุณเข้าใจปะ ผมไม่เคยมานั่งแบบ ทำอะไรอย่างอื่นแบบให้มันเสียสมาธิผมเลือกแอมเวย์ผมเอาจริง ผมอยากสำเร็จในแอมเวย์ และไอ้ความเอาจริงเนี่ยมันก็เหนี่ยวนำทำให้เรามีคนแบบเราเข้ามาเรื่อยๆโอเคไหมครับ พี่น้อยบอกว่าไม่เดินตามคนรู้เยอะเดินตามคนทำเยอะที่เอาจริงๆถูกต้อง ถูกไหมครับไม่ได้เดินตามคนพูดเก่งหรืออะไรหรือเขาเดินตามคนที่ทำงานพื้นฐานคนที่ทำจริงๆโอเคไหมงั้นเรื่องแรกนะคุณต้องเป็น first circle ดีคือ เนี่ยแหละนะครับตั้งใจทำ แอมเวย์ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิต อันนี้คืออยู่ในข้อของ first circle ที่ดีนะครับ ทำ แอมเวย์ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิต ถ้าสมมุติวันนี้เราทำงานประจำอยู่แปลว่าอะไรผมตีความให้ฟังนะ ถ้าวันนี้เราทำงานประจำแล้วเราอยากเป็นเพชรในแอมเวย์นะเราชัดแล้วว่าอยากได้ชีวิตแบบเพชรในแอมเวย์นะ และยังคงทำงานประจำนะ ให้เราทำงานประจำ ที่สามารถทำให้เรามาประชุมได้ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง ประชุมแบบนี้คืนวันพุธ คืนวันอังคารวันพุธอะไรเงี้ยนะครับของที่อเมริกานะโอเคไหมครับหรือที่เมืองไทยก็มา center ของคุณได้อะ โอเคไหมครับทำงานประจำที่มา center ได้และ มางาน Buzz Beyond ได้ทุกครั้ง นี่คือเรื่องแรกสำหรับคนทำงานประจำแล้วอยากเป็นเพชรนะ ต้องเคลียร์ตัวเองให้จบอะ คือผมพูดตรงๆนะครับมีคนถาม มีคนเคยบอกผมว่าเฮ้ยทำคอนเทนต์แบบทำยังไงไม่ให้โดนไล่ออกหน่อยสิช่วงนี้คนตกงานเยอะจังนี่นะครับ มีคนคอมเมนต์มา อยากรู้ทำไงถึงจะไม่โดนไล่ออกพี่คนตกงานเยอะจังเลยช่วงนี้ คุณรู้ป่ะผมตอบว่าไง ทำไม่ได้เพราะวันหนึ่งคุณก็ต้องออก <laughs> อยู่ที่ว่าคุณจะออกวันนี้หรือออกตอน60หรือ65อ่ะจริงไม่จริง คุณจะออกคุณจะเขาจะให้คุณออกตอน30หรือ60คุณก็ต้องออกครับหรือ65คุณก็ต้องออกครับไม่มีคำว่าไม่โดนไล่ออกในงานประจำครับโอ้โหอาจจะฟังรุนแรงนะ แต่มันคือแฟกต์ว่ะ มันคือเรื่องจริงอ่ะถูกปะ คุณจะโดนออกตอน60หรือตอนนี้แค่นั้นเอง จะโดนออกหรือออกเองถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงชัดเจนเลยว่าแบบต้องเลือกแอมเวย์มันเหมือนกันถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่ อย่าให้งานประจำจุ้งจนแบบไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอื่นอ่ะเพราะวันหนึ่งคุณต้องออกไง ถูกไหม อย่าให้อยู่ในเฟสที่แบบยุ่งจนไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นถ้ามันยุ่งจนไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นนะ ถ้าเป็นผมนะผมจะทบทวนตัวเองและหางานใหม่ที่มัน manage ได้ดีกว่านี้ โอเคป่ะ มีรายได้พอเลี้ยงชีพแล้วเอาเวลาที่เหลือมาทำให้ตัวเองรวยอ่ะ ไม่ใช่ทำงานทั้งหมดเพื่อแค่พอเลี้ยงชีพไปจน60โอเคไหมถ้าวันนี้อายุแค่20นะหรือ30หรือ40นะครับโอ้โห คุณทุกคนในห้องเนี่ยควรรวยมากๆเพราะคุณมีเวลา สมมติคุณ40อ่ะคุณมี20กว่าปีจะ60อ่ะคุณจะเอา20กว่าปีเนี้ย ทำตัวเองให้ตัวเองเพื่อแค่อยู่รอดไปเพื่ออะไรนะทั้งที่คุณรวยได้ถูกปะเหมือนที่พี่บุ้งชอบบอกอ่ะถ้ารวยได้แล้วทำไมถึงไม่รวยหรอทำไมถึงจะไม่รวย ถ้ามีชีวิตที่ดีได้ทำไมถึงจะไม่มี ถูกไหมนะครับถ้าวันที่คนที่เรารักไม่สบายเราสามารถมีเงินมีเวลาให้เขา 100% ทำไมเราถึงจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นนะ ถูกไหมครับ ตั้งใจทำอะไรให้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิต ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจส่วนตัว เราค้าขาย ทำอะไรเพิ่ม ยอดเยี่ยม ปรบมือให้ มาถูกทางละ แต่ถ้าวันนี้ทำอะไรอยู่ นะครับ <laughs> แล้ว อยู่ดีๆไปค้าขายเพิ่ม นะครับสำหรับผมนะส่วนตัวนะ ผิดทางอันนี้พูดตรง ยกแต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งเป้าเป็นเพชรไม่เป็นไรนะ มันได้หมดอะแอมเวย์มันเป็นรายได้เสริมก็ได้แต่เปลี่ยนชีวิตก็ได้ไงแต่วันนี้ผมพูดถึงการจะเป็นเพชร ถ้ารายได้ไม่พอสมมตินะรายได้ไม่พอนะแนะนำให้ไปทำงานประจำ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าคุณไปทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่ม ในขณะที่ยังไม่เป็นเพชรเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณจะเสียไปคือสมาธิแน่นอน เพราะคุณลงเงินไปไงพอคุณลงเงินไปปุ๊บมันก็จะแบบนึกออกปะ แต่ถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคุณจะยังคงมีสมาธิมากกว่านั้นเงินไม่พอไปทำงานประจำนะเหมือนที่พี่บุ้งบอกเลยนะครับรายได้ไม่พอทำงานประจำครับให้งานประจำขัดเกลาเราให้งานประจำทำให้เรามีวินัย ให้งานประจำทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านบางทีมันว่างไง <laughs> ว่างก็แบบว่ะนะฟุ้งซ่านนะบางทีนะทำงานประจำนะ แล้วทำเวไปด้วยนะทำเวคือโตมากกว่าคนทำเวอย่างเดียวด้วยบอกเลย โอเคไหมครับ ทำเวให้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิตให้ได้ โอเคไหมทันไหมนี่คือเรื่องถัดมานะครับ อย่าเสียเวลากับ Active Income เลย ถูกปะ เวลาเราเล่าให้ Prospect ฟังอ่ะ ถูกไหม ESBI อ่ะ หรือเล่า Active Passive อ่ะเรายังบอก Prospect เลยว่า ถ้าเลือกน้องเลือกได้น้องอยากได้อะไร รายได้เดือนละ 200,000 ด้วยเดือนละ 8,000 เหรียญอ่ะถ้าน้องเลือกได้น้องอยากได้แบบไหนเราถาม Prospect เนี่ยคำถามเราแล้วเราถามตัวเองไหมถ้าเราเลือกได้เราอยากได้อะไร ถูกป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเลือก Passive นะก็ตามนี้ทำให้มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ได้ คือผมเป็นคนหนึ่งคนที่แบบไม่คิดทำอย่างอื่นนะจริงไม่มีอารมณ์อ่ะไม่ใช่ไม่มีความสามารถนะไม่มีอารมณ์อ่ะ คิดถึงแต่แอมเวย์เนาะ แต่พอมีรายได้ในแอมเวย์มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ไปลงทุนนะเข้าใจใช่ไหมแต่ในจังหวะที่คุณยังไม่เป็นเพชรอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรเลย ลงทุนไม่ต้องคิดอะไรมากคุณไม่มีเงินต้นเนี่ยลงไปก็ไม่มีประโยชน์เอาตรง นึกออกป่ะนะคุณจะ DCA เดือนละ100เหรียญเหรอเดือนละ300เหรียญโหเมื่อไหร่รวยอ่ะมันได้วินัยการเงินจริงนะถูกไหมครับแต่มันไม่ได้รวยนะ พูดตรงๆถูกป่ะเพราะมันไม่มีเงินต้นไง ถูกไหมแต่ถ้าคุณเป็นสัก EDC เป็นสัก Double อ่ะแล้วคุณลงทีเป็นล้านเงี้ยโอเคเพราะคุณมันเหลือแล้วอ่ะ passive ก็เยอะนะครับเงินที่ใช้มันก็เท่านี้มันก็มีอยู่แค่นี้มันก็เหลืออยู่แล้วอ่ะแล้วคุณจะเอาไปลงก็ลงเลยเต็มที่ถูกไหมแต่ทำให้เป็นเพชรก่อน โอเคไหมครับเนาะ ทีนี้เนี่ย นะครับ หมายถึงต้นก็ไม่มีเงินลงหมายถึงว่าไม่มีเงินต้นใช่ไหมครับพี่ ชงให้แล้วนะชงให้แล้วนะครับ โอเคนะครับต่อนะครับ เข้างานสม่ำเสมออันนี้ก็คืออยู่ในข้อของFirst Circle นะ เป็นวงกลมวงแรกที่ดีเข้างานสม่ำเสมอนะครับนี่ center ยุค10 กว่าปีแล้วนะ นี่ผมอยู่นี่หัวกินเกียนนี่พาอยู่นี่ ตอนนั้นยังไม่ได้จีบเลย แค่เล็งๆไว้เน่ <laughs> นี่คือ center ที่เราจีบกันนะโอ้ไม่ธรรมดา นะครับ นี่แหละนะครับตอนนั้นก็อันนี้ถ่ายรูปหมู่ Silver Up นะเป็นบรรยากาศสนุกสนุก มา center สม่ำเสมอ มาประชุมทุกครั้ง โอเคไหมครับ ถามว่าทำไมถึงต้องมาประชุมทุกสัปดาห์ นะครับ คือหลายครั้งเนี่ยคนก็ชอบแบบโอ้เวลาเขาคืออยากได้วิธีการน่ะนี่นะครับอยากรู้เทคนิคนะครับจริงๆคุณมาประชุมทุกครั้งคุณจะได้ทั้งเทคนิคได้ทั้งวิธีได้วิธีการปนๆกันอยู่แล้วฟังลิงก์ก็เหมือนกันนะ โอเคไหมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะเป็นเพชรนะครับ สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราต้องเป็นคนยังไงครับเราถึงจะเป็นเพชร โอเคไหม คุณต้องเป็นคนยังไงก่อน คุณถึงจะเป็นเพชรได้ ไม่ใช่คุณต้องทำยังไงนะ นั้นการมาประชุมทุกสัปดาห์เนี่ย สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ เราจะพัฒนาเปลี่ยนเป็น คนที่มีลักษณะ ที่เหมือนเพชรอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง คุณจะมีนิสัยเหมือนคนที่เป็นเพชร คุณจะมีทัศนคติ แบบคนที่เป็นเพชร คุณจะ response ต่อปัญหา แบบคนที่เขาเป็นเพชร นึกออกปะ เวลาคุณเจอคำปฏิเสธ คุณจะ response แบบเพชรอ่ะ คุณจะไม่มีการแสดงความอ่อนแอ คุณจะ มองทุกอย่างเป็นธรรมชาติธุรกิจ คุณจะมองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล คุณจะไม่ให้อารมณ์อยู่เหนือ การลงมือทำ คุณจะคุมตัวเองได้ เนี่ยคือลักษณะ หลายๆอย่างที่ผมพูดถึงนะ เนี่ยคือลักษณะของคนที่เป็นเพชร ทำไงถึงจะเป็นคนแบบนี้ได้ คุณจะเป็นคนพูดบวก คุณจะเป็นคนที่ไม่บ่น ทำไงคุณถึงจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเรามีลักษณะแบบนี้ได้ดีไหม ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ถ้าเรามีลักษณะแบบนี้ดีไหม เราว่าธุรกิจเราเติบโตไหม ไม่ใช่ธุรกิจเติบโตนะ ชีวิตมีความสุขด้วย ถูกไม่ถูก ดำเนินชีวิตแบบนี้มีความสุขด้วย เติบโตด้วย รวยด้วย แต่คุณจะมีลักษณะแบบนี้ได้คือคุณต้องมาประชุมตลอดต่อเนื่องนี่แหละ คุณต้องอยู่กับคนที่เขาเป็นแบบนี้เยอะๆ แล้วคุณต้องฟังคนแบบนี้เยอะๆ ทุกสัปดาห์ แล้วคุณจะเป็นคนแบบนี้ คุณมาประชุมต่อเนื่องนะ สัก3เดือนนะไม่ขาดเลยนะ คุณมาบิยอนสัก 3-4 ครั้งไม่ขาดเลยนะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเวลาคุณกำลังจะพูดลบเนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างในจิตใต้สำนึกคุณ แล้วบอกคุณว่า เฮ้ย พูดไม่ได้เว้ย ไม่ถูก ไปทำ ไปเปลี่ยนมาใหม่ <laughs> ไปเปลี่ยนให้เป็นบวกใหม่ แล้วค่อยพูด มันจะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วพอคุณมีลักษณะแบบนี้ปุ๊บนะ คุณจะมีคนตาม คุณจะมีคนที่ใช้ได้ตามมา มันจะเป็นอย่างนี้เลย แม่ซื้อมา จะบีบอะไรนะ แม่ซื้อจะมาบีบปาก คืออะไรฮะ คืออะไร <laughs> นะครับ โอเคนะครับ นั่นแหละตามนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ นี่คือ เหตุผลที่เราต้องมาประชุม นะครับ และที่สำคัญคือไม่มีอะไรเป็นบิ๊กดีลทั้งสิ้นนะ เหมือนที่ผมเล่าไปบ่อยอ่ะ ผมไปงานบัตรบิยอนนะครับ ทุกครั้งไม่เคยขาด ติดสอบผมก็ไปเคลียร์จานอ่ะ คิดดูเด็กปีหนึ่งนั่งเคลียร์จาน อาจารย์ให้ผมสอบก่อน ขอร้อง <laughs> นะครับ เราก็เป็นเด็กน่ารักไง เราก็ตั้งใจเรียนอ่ะ ขอสอบก่อนได้ไหมครับ อาจารย์ก็ให้สอบ มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์ไม่ให้สอบ นะครับ ไม่ให้สอบก่อน มีบัตรบิยอนวันอาทิตย์ อันนี้ผมเล่าบ่อยแล้วเนาะ มีบัตรบิยอนวันอาทิตย์ใช่ป่ะ ผมก็ไปบัตรบิยอนวัน เอ้ย มีบัตรบิยอนเสาร์อาทิตย์ มีสอบวันอาทิตย์ โอเคไหม ผมไปบัตรบิยอนวันเสาร์ กลับมานอนนะครับ ตื่นเช้าไปสอบวันอาทิตย์ แล้วก็ขับรถไปบัตรบิยอนต่อ ก็ไม่ขาดบัตรบิยอน แล้วผมไม่ได้มองว่าโหผมโคตรแรกโคตรอะไรเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากไปเจอ downline <laughs> นะครับโอ้โหเอา downline มาเยอะขนาดนี้เราต้องไป after ป่ะวะ เราต้องไปอันนี้หน่อยป่ะวะนะครับ คิดถึงอ่ะแบบโอ้ downline คนไหนตัดสินใจไหมมีใครตื่นเต้นไหมอะไรอย่างงี้ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแลกโหเหนื่อยทำไมต้องทำอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยครับ โอเคไหมไม่มีอะไรเป็น big deal ทั้งสิ้น เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือการที่เรามีชีวิตที่เราไม่ต้องการแบบไม่รู้จบ โอเคป่ะ เรื่องใหญ่สุดในชีวิตก็คือการที่เรามีชีวิตที่เราไม่ต้องการแบบไม่รู้จักจบนี่แหละ อันนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุด ถูกไหม นะเพราะเนี่ยอย่ามองอะไรเป็น big deal ชิคาโก้แค่ปากซอย ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคุณรู้ป่ะ อันนี้นะสดๆร้อนๆเลย จริงๆอ่ะ พาเขาต้องบินเมื่อคืน พูดอย่างนี้จะบอกอะไร <laughs> จริงๆอ่ะพาเขาต้องบินเมื่อคืน ตอนนี้พาอยู่ตรงนี้อยู่ <laughs> แต่ซื้อตั๋วแล้วนะแต่จัดการแล้วนะ เพราะว่าเปลี่ยนวันแล้วจำผิด เปลี่ยนวันแล้วจำผิดครับ เมื่อคืนโทรมาเมื่อคืนผมไปตัดวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังมี track หนึ่งอันใหม่ตัดวิดีโอถึงเที่ยงคืนเลยนะครับโทรมาแบบเสียงแบบเฮ้ยตกใจผมก็เกิดอะไรขึ้นวะนะครับ เครื่องออกแล้ว <laughs> นะครับเขาต้องบินเมื่อคืนครับ แต่ว่าจำผิด เขาเรียกว่ามาวันนี้ ก็เลยต้องจัดการใหม่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะบินคืนวันพรุ่งนี้ คุณสู้แบบพาหรือเปล่า หรือไงอ่ะนึกออกไหมครับเนี่ย เพราะทำไมถึงไปครับเพราะยังมีคนที่ตัดสินใจอยู่นี่ ถูกไหมมันธุรกิจเราอะถูกป่ะนะครับ นะครับไม่กี่ตังค์ ถ้าเราให้เรื่องเงินนะคือเรื่องเงินเล็กน้อยอะ ไม่กี่ร้อยเหรียญไม่กี่พันเหรียญนะกำหนดชีวิตเราได้นะ เราต้องถามตัวเราเองอะว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตเรามาอยู่จุดนี้วะไม่กี่พันเหรียญเอง ถูกไหมตั๋วที่หายไปนี่คือ business นะ <laughs> business class นะครับ โอ้ my god นะครับ เคยเล่นเกม Cat 4 ไหมนี่เขาเรียกว่าช่องจ่ายซะแต่เป็นช่องจ่ายซะที่หนักมาก <laughs> นะครับ ขำๆอ่ะ ไม่เป็นไรเลย ก็จะได้เป็นบทเรียนว่าครั้งหน้าก็อย่าลืมนะ <laughs> ครั้งหน้าต้องดูให้ดีกว่านี้ ถูกไหมครับทุกอย่างก็เป็นเรื่องบวกทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเรื่องเล่าอ่ะถูกไหมครับหรือไง ถูกไหมครับเนี่ยอย่าให้เงินเล็กน้อยมาทำให้ เราไม่ได้มาผมไม่รู้จะพูดยังไงครับเงินเล็กน้อยทำให้เราไม่ได้มาเนี่ยมันก็ชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ ถูกป่ะ ก่อนเงินไม่กี่ร้อยเหรียญเนี่ยไม่กี่พันเหรียญเนี่ยแล้ว คุณก็จะไม่ได้เงินหมื่นเงินแสนเหรียญอ่ะถูกป่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเป็นบิ๊กดีลทั้งสิ้น โอเคไหมเรื่องใหญ่สุดก็คือ ชีวิตที่ไม่ต้องการนะครับนี่เรื่องใหญ่สุดแล้ว เนาะแล้วก็ ประชุมยังไงให้เป็นเพชร หนึ่งคือมาก่อนเวลามาตรงเวลาคือมาสาย ต้องมาเตรียมตัวโอเคไหมครับ สองคือจดเพื่อถ่ายทอดถ้าออนไลน์ก็เปิดกล้อง โอเคไหมครับ ต้องจดด้วยเพราะอะไรครับเพราะอีกหน่อยเราจะมีองค์กรเป็นร้อยเป็นพันนะครับจะได้แบบ ยังไงนะครับจะได้ถ่ายทอดได้จะได้สอนได้นะครับคุณจะได้มีคนที่ทำเป็นมากขึ้นไม่เข้าเข้าออกออก นะไม่เข้าออกออกนะครับ เนาะเวลาประชุมออฟไลน์นะคุณไปบัตบิยอนคุณต้องสร้างบรรยากาศคุณต้องตื่นเต้น นะถ้าคุณปวดฉี่ทำไงครับ ขอหนังสติ๊ก upline <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น หมายถึงว่าให้จัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้อง โอเคไหมแล้วก็นั่งไปยาวๆนะครับตามนั้นนะครับเพราะมันจะได้ทำให้เพื่อนไม่เสียสมาธิเนาะแล้วที่สำคัญขอเพิ่มนะอย่าจองที่ อย่าจองที่เลยไม่เอา โอเคไหมถ้ามีการจองที่นะ ไม่มี downline ปัจจพลคนไหนจองที่นะบอกก่อน โอเคไหมครับ นะครับไม่มีนะไม่เคยสอนให้จองเลยนะห้ามจองเลย ถ้าเขามา late ให้เขาไปนั่งหลัง อย่าไป spoil เขาอะไรก็ตามที่เขาได้มาโดยไม่ได้พยายามเขาจะไม่เห็นคุณค่าถูกปะ แล้วพอเขาได้แบบไม่เห็นคุณค่าเป็นไงครับเขาก็จะไม่รักษามัน อยากนั่งหน้ามาต่อคิว พยายามมานั่งหน้า แล้วการจองที่มันทำให้เพื่อนเสียบรรยากาศด้วยถูกไหมนะครับเพราะแบบโอ้เขามาแล้วอ่ะแต่ คนที่มา late อ่ะ ยังไม่มา <laughs> มันก็ดูไม่ดีป่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจองที่ นะครับทุกกรณีนะครับแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับต้องตื่นเต้นเดี๋ยวไปบับบิยอนนะปรบมือดังๆนะกรี๊ดด้วยโอเคไหมครับ สไตล์มิสเตอร์ฟูเลยนะต้องปรบมือและกรี๊ดและกระทืบเท้าโอเคไหมครับตามนี้นะครับนี่คือการประชุมต่อเนื่องนะครับ ถัดมาคือบุคลิกภาพ เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ให้เรามีบุคลิกภาพที่ น่าฟังนะน่าเดินตามเริ่มง่ายๆก็คือเริ่มจากการแต่งตัว โอเคไหมครับ แอมเวย์มันเป็นธุรกิจที่เข้าใจยากอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันเข้าใจยากขึ้นครับ <laughs> โอเคป่ะอย่าให้มันเข้าใจยากขึ้นมันเข้าใจยากอยู่แล้ว อย่างน้อยที่สุดแต่งตัวให้เขารู้สึก คนนี้ดูภูมิฐานหน่อย เวลาไปคุยอ่ะไปสปอนเซอร์อ่ะโอ้คนนี้ดู professional ดูภูมิฐาน นะคุณว่าคนซ้ายมือคนขวามือคนไหนน่าจะสปอนเซอร์คนได้เยอะกว่ากัน คนขวามืออยู่แล้ว โอเคไหมครับมีคนเดียวกันนะ <laughs> โอเคป่ะ ดูภูมิฐานหน่อยนะครับคุณจะใส่เชิ้ตคุณจะใส่สูท blazer อะไรก็ได้เอาให้ดูภูมิฐาน ถ้าผู้หญิงก็ เวลาแม้กระทั่งออนไลน์เนี่ย เล่าอย่างของพาแล้วกันพาเนี่ยออนไลน์นี่แต่งหน้าเต็มทุกครั้งเลย อยู่บ้านนะแต่แบบแต่งตัวเหมือนจะออกไปข้างนอกตลอดเวลานะครับ ไม่เคยหน้าสดออนไลน์ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> โอเคป่ะ นี่แหละดูภูมิฐาน โอเคไหมครับเนาะก็ตามนั้นนะครับ ให้ทำให้เราแบบ ทำง่ายนะครับเนาะแล้วก็ทำง่ายขึ้นเรื่องถัดมาก็คือฟังลิงก์แล้วก็อ่านหนังสือทุกวัน นะครับวันนี้เนี่ยนะครับฟังลิงก์ทุกวันก่อนนะถ้าจะเป็นเพจนะฟังให้ได้สักวันละสัก3ตอน ฟังไม่ผิดครับวันละสัก3ตอน จริงๆ3ตอนไม่เยอะหรอก เราคิดไปเองอะเรารู้สึกว่ามันเยอะเองจริงๆคุณตื่นเช้ามานะเนี่ยทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามาใช่ป่ะ ทำนู่นทำนี่นะแปรงฟันอาบน้ำชงบอดี้คีแต่งตัว อยู่กับลูกนู่นนี่นั่นเตรียมตัวไปส่งลูกนะก่อนออกบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยฟังจบไปแล้ว1ตอนนะ ยังไม่ทันขับรถเลยนะเข้าใจเรื่องนี้ป่ะถ้าเราจะฟังจริงก็ฟังได้ ขับรถอีกไปกับขับทั้งวันเลยไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะครับ ได้แล้วอย่างน้อยตอนนึง ถูกไหมแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปวิ่งไปออกกำลังกายก็อีกละตอนนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังจริงๆก็ฟังได้วันละ3ตอนไม่ใช่ฟังไม่ได้ เขาถึงบอกไงว่า เวลาแบบไม่มีเวลาฟังลิงก์เนี่ยเวลาเขาบอกว่าไม่มีฟังลิงก์เนี่ย ไม่ใช่เขาไม่มีเวลาฟังลิงก์นะ เขาไม่รักการเรียนรู้ต่างหาก ไอ้ตรงนี้น่ากลัวกว่าไม่มีเวลาอีก ก็คือการไม่รักการเรียนรู้นี่แหละ โอเคป่ะนะครับฟังลิงก์ทุกวันวันละ3ตอนนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆเวลาอยากจะสปอนเซอร์คนที่มีศักยภาพมี potential นะครับคุณต้องอ่านหนังสือเยอะคุณต้องเป็นนักอ่านโอเคไหมเพราะคนที่น่าคุยด้วยที่สุดไม่ใช่คนที่หล่อที่สุดหรือสวยที่สุดนะ แต่เป็นคนที่ฉลาดและเป็นคนที่มีความรู้ โอเคป่ะ เป็นคนที่มีความรอบรู้ซึ่งความรอบรู้ทุกคนมีได้ไงนี่คือข่าวดี หล่อแบบณเดชน์สวยแบบยาย่าเนี่ยแบบมันไม่ใช่ทุกคนจะมีได้ <laughs> ทุกคนหล่อขึ้นสวยขึ้นได้แต่มันไม่ใช่จะแบบระดับดาราแบบไอซ์อะไรขนาดนั้นเนอะป่ะ คืออันนั้นไม่ใช่ทุกคนมีได้ แต่มีความรู้มากขึ้นทุกคนมีได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านหนังสือทุกวัน แล้วพอเราทำอย่างเงี้ยสม่ำเสมอต่อเนื่องนะ มันจะทำให้เราสปอนเซอร์ up ได้สปอนเซอร์คนที่มี potential มีศักยภาพได้ โอเคเปล่า ทันไหม นะครับ ต่อเนาะนะครับแล้วก็ใช้สินค้าแล้วก็อินสินค้า นะครับใช้สินค้าอินสินค้า นะครับผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับมีคุณพ่อของ เพื่อนลูกผม ที่โรงเรียนนะคุณพ่อของเพื่อนลูกผมที่โรงเรียนนะครับเขา ทำโชว์รูมนี้เขาเป็นเจ้าของโชว์รูม นี้นะครับขึ้นต้นด้วย B ลงท้ายด้วย D <laughs> นะครับ แล้วรถของเขาเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์ประมาณเนี้ยโอเคป่ะ อันนี้คือคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับบอกรุ่นนะครับบอก อะไรเงี้ยมีราคามีเบอร์โทรติดต่อโชว์รูมอะไรเงี้ยซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยเราเคยเห็นใช่ไหมที่เมืองไทยเคยเห็นเนาะ นะครับ แล้วเขาจะขับรถแบบเนี้ยแต่หลายๆเขาจะเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยนะจะมีหลายรุ่นใช่ไหมแต่มันจะมีสติ๊กเกอร์ทุกคันก็จะขับรถที่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยมารับลูกที่โรงเรียนทุกวันเลย นี่คือผู้ประกอบการ คือวันนี้ถ้าคุณจะสำเร็จนะคุณต้องมี sense of ownership อะคุณต้องมีความเป็นเจ้าของกิจการคุณแบบไม่ต้องแคร์สื่อแบบต้องสนใจเลยคุณต้องเป็นเจ้าของกิจการที่พร้อมที่จะ represent สินค้าตลอดเวลา เคยไหมเวลาคุยกับ prospect หรือ downline เขาบอกว่าเนี่ยไม่อยากกินอะไรที่มันเหมือนเดิมจำเจ นี่นะครับมี body key เอา all in one ที่นู่นใช่ไหมโปรตีนไม่อยากกินอะไรที่มันเหมือนเดิมจำเจเลย นะครับ อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ เนี่ยคือเขากำลังขาด sense of ownership โอเคป่ะเขาขาดความเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจทุกคน เขามีแต่จะอยากใช้สินค้าของตัวเองทุกวัน คุณว่าคนที่เป็นเจ้าของ Apple เนี่ยนะครับ เขาใช้ Samsung ไหมล่ะ เบื่อแล้ว iPhone อ่ะ นี่มัน16แล้วนะ iPhone 16 แล้ว <laughs> เราก็ใช้มาถึง16รุ่นแล้วอะ เราใช้อย่างอื่นบ้างได้ไหมจะได้เปลี่ยนอารมณ์ ขอแวบไปใช้หัวแอบไปใช้หัวเว่ยหน่อยได้ไหมคงไม่มีป่ะถูกไหมครับหรือคุณเป็นเจ้าของ BYD ขับมาทั้งชีวิตแล้ว อยากลองขับดีพอบ้างเปลี่ยน feel บ้างอยากขับเทสลาบ้าง ได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราคือเป็นเจ้าของกิจการคือต้องมีความอยากด้วยซ้ำอ่ะผมเข้ามาใน แอมเวย์ นะ หมายถึงว่าอยากนี่คืออยากใช้สินค้าทุกตัวผมเข้าใน แอมเวย์ ตอนอยู่ปีหนึ่งผมไม่ได้มีตังค์เยอะ แต่ผมมีความตั้งใจตั้งแต่วันที่ผมเข้าใจ แอมเวย์ นะผมมีความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าผมต้องใช้สินค้าทุกตัวทั้งแคตตาล็อกให้ได้ เราจะใช้ทุกตัวเราจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้ใช้ทุกตัวเพราะเราคือเจ้าของธุรกิจ โอเคป่ะ เราคือเจ้าของธุรกิจ สบู่ก็ใช้ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำยาล้างจานแชมพูใช้ทุกตัวที่แอมเวย์มี เพราะไม่ซื้อตรงนี้ก็ต้องไปซื้อบิ๊กซีอยู่ดีก็ต้องไปซื้อโลตัสอยู่ดีก็ซื้อแอมเวย์ดีกว่า เพราะมันคือร้านเรา ถูกไหมครับเนี่ยแล้วก็ค่อยๆใช้มาเรื่อยๆใช้มาเรื่อยๆกินโปรตีนทุกวันพอเรากินทุกวันปุ๊บมันก็เห็นผล ถูกไหมครับเนี่ย นี่คือภาพทางขวามือ นะครับอันนี้ภาพทางซ้ายมือเนาะ โอเคไหม นะครับ ตามนี้นะครับก็เป็นเพชรนะครับขวามือคือเพิ่งสมัครซ้ายมือก็เป็นเพชรแล้วนะครับ โอเคไหมก็เปลี่ยนไปนะครับเนี่ยก็ตอนเป็นมรกตกับตอนเป็นเพชรคู่ อยากเมนเทนน้ำหนักไหม ให้สุดแล้ว ง่ายมากเลยเข้าใจใน2นาทีเลยอยากไหมอ่ะใครที่เข้าคอร์สแล้วพิมพ์1มาหน่อยลดมาได้แล้วอ่ะลดมาได้แล้วอ่ะ อย่างน้อย3โล5โลขึ้นไปอ่ะเพียบทั้งหมดในห้องนี้นะครับวิธีการลดแล้วไม่กลับไปอ้วนใหม่นะง่ายมากๆเลย คุณทำตามนี้เลย2ข้อมีแค่2ข้อแค่นั้นเอง ข้อที่1นะคุณทานเชคทุกเช้าเลยครับล็อกไว้เลยว่ามื้อเช้าคุณจะทานเชคนี่คือเรื่องแรก ล็อกแคลอรี่ไว้ก่อนล็อกแคลอรี่ไว้ก่อน โอเคไหมทานเชคทุกเช้า ข้อที่2นะครับวันไหนที่คุณกินเยอะเช่นคุณมีปาร์ตี้กับเพื่อนคุณกินข้าวกับครอบครัวคุณไปเที่ยวอะไรเงี้ย วันรุ่งขึ้นให้คุณทานเชค2มื้อ คุณจะทานวันรุ่งขึ้นหรือวันรุ่งขึ้นแล้วก็วันถัดไปแล้วก็วันถัดไปเป็น3วันก็ได้ทานเชค2มื้อ ทำแค่นี้น้ำหนักไม่ขึ้นอยู่แล้ว คำว่าน้ำหนักขึ้นของผมคืออะไรนะครับคือขึ้นไป10-20โลนะอันนี้คือขึ้นนะถ้าขึ้นโล2โลอันนี้ปกติ มันต้องมีบ้างนึกออกป่ะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยโล2โลแล้วก็กลับมาลงใหม่แต่ขึ้นคือหมายถึงว่าแบบ เรานึกภาพแบบคนที่เคยอ้วน แล้วผอมลงมาได้แล้วผ่านไป2ปีนั้นกลับไปร่างเนี้ยไอ้อันนี้คือขึ้นนี่คือความหมายของผมนะ ถ้าเราอยากจะลงมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วลงแบบนี้ตลอดไปเลยนะทำ2ข้อนี้ แล้วคุณจะไม่มีทางขึ้นอีกเลยอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยขึ้นกลับไปช่วง แม็กของผมอีกเลยตั้งแต่ผมลดได้ เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของจริงคือทานเชควันละมื้อแล้วก็วันไหนกินเยอะวันถัดไปกินเชค2มื้อแค่นี้ ง่ายไหมครับ สุดๆเนาะถัดมานะครับทำงานพื้นฐานเองได้เร็วนะเรื่องนี้ก็เล่าบ่อยละนะครับที่สายงานของเฮียบอลใช่ไหมผมก็ไปสปอนเซอร์ upline ของบอลใช่ไหม ผมไปสปอนเซอร์ upline ของบอลตอนที่พี่ติ่งมาสอนผมเล่าแผนการตลาด โอเคไหมครับแล้วก็ผมก็ไปลองเล่าเองเอาพูดง่ายๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่า ให้พี่ติ่งมานั่งเจอเพื่อนผมเนี่ยมันดูแบบเสียเวลาเอาตรง นะครับแล้วก็เพื่อนก็ไม่เอาอีกต่างหากเราฝึกเองดีกว่า นะครับจะได้ไม่ต้อง รบกวน upline แล้วก็เล่าแล้วผมก็ไปเจอ upline บอล แล้วตอนผมเล่าผมก็ไม่ได้เล่าดี แต่เขาก็ทำอ่ะเขาก็สมัครแล้วอ่ะแล้วเขาก็ active อยู่ช่วงนึงแล้วก็ลึกๆลงมาก็เป็นบอล บอลก็เป็นมรกตถูกไหมแล้วก็ลึกลงมาก็มีพี่ปอที่เป็นเพชรถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเองให้เร็วสำคัญมากๆเราจะเป็นเพชรได้นะครับเราก็ต้องทำงานพื้นฐานเองได้จริงไหมครับ ถ้าเราทำอะไรเองไม่เป็นเลยนะครับ เราต้องให้ upline ทำให้หรือช่วยตลอดเวลานะครับคุณว่าเราจะเป็นเพชรได้ไหมครับ รายได้มันตามความสามารถอ่ะ มันเป็นกฎของธรรมชาติอ่ะถูกป่ะ จะมีรายได้ถึงความสามารถต้องถึงก่อนถูกไหมนะครับงั้นก็ฝึกทำงานพื้นฐานเองให้เร็วเพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานกับ upline นะครับตั้งใจอ่านตั้งใจจดนะครับ ถัดมาเลยนะครับเสียสละช่วยส่วนรวมนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ นะครับ ยิ่งพูดยิ่งโต นะครับใหม่ๆยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพิ่งมานะครับให้บรรยากาศก่อนเนี่ยมาเปิดกล้องก่อนอันดับแรกเลยนะเปิดกล้องปรบมือ8 8 8 8นะครับ ให้รู้สึกว่านี่คือที่ประชุมเราคุณต้องมีความรู้สึกว่านี่เราคือประธาน โอเคป่ะเราคือประธาน เนาะตามนั้นนะครับแล้วก็ ผมยังจำได้เลยตอนที่ผมพูดครั้งแรกๆเลยนะ ที่ center นะที่ center จริงๆนะมีคนก็หลักร้อยใช่ไหม เนื้อหาคือช่วงของผมเนี่ยผมต้องพูดประมาณครึ่งชั่วโมง แต่เนื่องจากผมใหม่มากผมก็เลยเตรียมตัวได้ไม่ค่อยดี เนื้อหาที่ผมเตรียมไปอ่ะผมพูดจบใน15นาทีว่ะเพราะผมตื่นเต้นด้วยมั้งไม่รู้ดิคือนึกภาพออกปะ ผมมีเวลาครึ่งชั่วโมงแต่ผมพูดจบตอน15นาทีแล้วผมยังลงไม่ได้เพราะมันยังไม่จบเวลา มัน <laughs> ยังไม่ถึงคิวคนถัดไป โอเคป่ะ นะครับผมก็เลยต้องนั่งด้นสดตรงนั้นน่ะนึกออกไหม ต้องพูดอะไรก็ได้นึกอะไรก็ได้ซึ่งความรู้ก็ไม่เยอะเพิ่งสมัครไม่กี่เดือนเองนะครับ ยังไม่ทำไม่ถึงปีเลยอ่ะยังแบบใหม่มากนะครับก็พยายามจะพูดแล้วนึกอะไรไม่ออกแล้วแบบ คุณเข้าใจคำว่าตายคาเวทีป่ะ พี่บุ้งอ่ะยืนอยู่หลังนั่งอยู่หลังห้องพี่บุ้งนั่งหลังห้องนะ พี่บุ้งเห็นอาการผมแล้วพี่บุ้งลุกขึ้นมาเลยอ่ะ ลุกขึ้นมายืนเลยนะแล้วก็เดินมานิดนึงนะแล้วก็กวักมือเงี้ยกวักมืออะไรเงี้ยมึงลงมาเถอะ <laughs> ผมก็เลยลงมาเลย อารมณ์แบบไม่ไหวแล้วอะนึกออกปะโอ้ย ตอนนั้นนะ เหงื่อออกรูขุมขนรูไหนได้ออกทุกรูครับ แอร์เย็นนะแต่ไม่เหงื่อแตกโซกเลยนะครับ แต่ไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ป่ะ ถ้าไม่กล้าพูดวันนั้นวันนี้ก็ไม่ได้กล้าวันนี้ก็ไม่ได้พูดต่อหน้าคนเป็นหมื่นป่ะ ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปเลยฝึกเสียสละช่วยส่วนรวม ยิ่งพูดยิ่งโตนะครับแล้วก็ถัดมาคือไม่ทำในสิ่งผิด นะครับเรื่องจรรยาบรรณชู้สาว นะครับคำพูดนะครับ โอเคป่ะ ทำงานร่วมกับผู้คนได้ดี เนาะแล้วก็เรื่องการเงินอย่าใช้จ่ายเกินตัว ไม่ต้องพยายามทำให้ ชีวิตเราดูดีเพื่อโชว์คนอื่นนะไม่ต้องนะครับ ทำชีวิตที่ดีจริงๆอ่ะดีที่สุดแล้ว